ร้อยดูดีนะฮะครบครบนะครบสำหรับคนที่มองหารถที่แล้วให้ความรู้สึกว่ามันขับได้ทุกวันขับแล้วไม่สร้างปัญหาขับแล้วดูดีดูภูมิฐานบางคันก็ไม่จำเป็นต้องหรูหราครับแต่ก็ให้มันดูดีดูเรียบร้อยนะฮะภายนอกภายในสะอาดไม่มีปัญหาปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับไม่มีปัญหาเลยก็ยิ่งดีนะเราก็จะเรียกกันว่ารถบ้านโดนใจก็แล้วกันนะสภาพเรียกว่าพร้อมใช้ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะไปโดนย้อมแมวมาไปเก็บงานมาซะจน หามองหาร่องรอยประวัติเก่าอะไรไม่เจอกันซะเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างคันที่เห็นในสภาพก็เรียกว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆนะ จะใส่ล้อแม็กไม่ใส่ล้อแม็กก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ถ้าใส่มามันก็ดีมันก็เป็น option เสริมนะเป็นของเล่นติดรถที่มันสร้างความภูมิฐานได้นะครับนะแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ <laughs> ต้องแทรกต้องแทรกนะอ่าแล้วก็ นะดูภายนอกและสีเป็นยังไงสีด้านไหมหรือสียังเงาอยู่รถอายุขนาดนี้สียังเงาวิบวับก็แสดงว่าดูแลมาดีหรือเคยทำสีมาแล้วก็ยังถือว่าก็ได้ทำมาไงเราไม่ต้องไปทำเพราะทุกอย่างพอเรามองภาพรวมเสร็จเดี๋ยวมันไปบวกกับราคาเราก็รู้เองมันคุ้มไม่คุ้มนะฮะข้างนอกริ้วรอยเป็นไงเยอะไหม ช่วงล่างล่ะ ทำอะไรมาให้มั่งมีซับเฟรมมี ห้องเครื่องมีค้ำโช้คนะ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนหรือแบตใหม่ไหมนะครับหม้อน้ำปีเนียมหรือเปล่ารถมีอายุแล้วถ้าได้หม้อน้ำปีเนียมจะดีมากนะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องระบบแรงดันน้ำภายในรถนั้นที่เขาเรียกว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเนี่ยมันมาจากตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ภายในอ่ะ อ่ะของเดิมเรียบร้อยไหม ถ้าเป็นเบาะกำมะหยี่มีรอยไหม้ไหมถ้ามีรอยไหม้นี่แสดงว่าดูดบุหรี่ในรถใช่ไหมฮะถ้าไม่มีก็อ้าวขนยังฟูอยู่ไหมหรือว่าแฟบแล้วถ้าขนยังฟูอายุขนาดนี้แสดงว่าสวมเบาะหนังมาก่อนก็ดีครับรถไม่ช้ำอะไร